ไปแลกกันต่อนะครับที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยต่างใจจดใจจ่อกับการลุ้นสิทธิ์นะครับประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมเพราะว่ารัฐบาลจะเพิ่มเงินในบัตรอีกสองร้อยบาทครับ โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นหนึ่งนโยบายที่รัฐบาลได้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนนะครับโดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นนโยบายที่ถูกใจประชาชนเป็นอย่างมากนะน้องยิ่งอมนะ
ค่ะ
นะครับเพราะประชาชนได้รับสินค้าฟรีโดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเป็นสินค้าที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันตามร้านค้าชุมชนที่เข้าร่วมโครงการนอกจากประชาชนได้รับสินค้าฟรีแล้วร้านชุมชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับประโยชน์กำไรจากการขายของกันแล
อืม
ทำให้เกิดการขยายและกับผลิตสินค้าส่งต่อส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศแต่ว่านี่ทีมข่าวโคนนะครับก็ลงพื้นที่สอบถามความพึงพอใจในโครงการดังกล่าวประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างมีความพอใจเพราะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนสำหรับการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
ค่ะ
คุณสบายทิพย์ซี่ก่อเกลือกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกเล่งพนีครับว่าที่ผ่านมาตนเองเนี่ยได้สมัครนะและใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาโดยตลอดเพราะว่าเงินที่ได้เนี่ยสามารถไปซื้อของที่จำเป็นประจำวันได้หลายอย่างเลยลดค่าใช้จ่ายบางส่วนได้โดยส่วนตัวมองว่าเป็นโครงการที่ดีอยากให้รัฐบาลดำเนินโครงการต่อไปเรื่อยๆโดยในส่วนของการลงทะเบียนล่าสุดเนี่ยต้นก็ กำลังรอผลการลงทะเบียนนะเพราะในช่วงเดือนนี้ทางรัฐบาลได้มีการเพิ่มวงเงินอีกสองร้อยบาทครับ
ค่ะ น่าฟังเสียงกันแรกค่ะ
รู้สึก ดีใจและก็ชอบค่ะ ประประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลายตังค์แต่ละเดือนนั่นนะ ได้ได้ซื้อของใช้ บางที่ก็ ถ้าของใช้ใช้ไม่หมดแต่ละเดือนก็ได้ซื้อของกินอะไรแบบนี้มั่งถึงเวลา ไปรถไฟนั่นนะใช้ได้กันแล้วรถไฟไม่ต้องเสียตังค์เลยบัตรสวัสดิการ เพราะว่าจะกลับบ้านที่สงขลาบ่อยใจใจบัตรสวัสดิการบ่อยมากเลย
ที่ร้านเนี่ยครับตอนนี้ได้ให้บริการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยไหมหรือซึ่งก็มันมีความสะดวกต่อลูกค้ายังไงบ้างอะครับ
มีค่ะมีให้บริการแต่ว่าลูกค้าส่วนมากนั้นเขาจะโอนกันส่วนมาก โอนแต่บัตรสวัสดิการนั้นเขาจะใช้ในห้างส่วนมากเป็นนั่นเลย แต่ข้างข้างนอกนอกเนียนเขาจะโอนกันค่ะอยากให้มีบัตรสวัสดิการไปเรื่อยๆค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
นั่นแหละค่ะนอกจากได้ซื้อของฟรีแล้วก็นั่งรถไฟฟรีกันค่ะทีนี้พอเรามาแลจากสถิติแล้วพี่เบาเกลียงจะเห็นได้ว่าจำนวนคนจนเนี่ยค่ะลดน้อยลงในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ความยากจนที่ปรับตัวดีขึ้นนะคนยากจนเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น สี่จุดสี่ ล้านคนค่ะคิดเป็นสัดส่วนคนยากจนร้อยละ หกจุดสามสอง อันนี้เขาว่าลดลงจากปี หกสิบสาม ค่ะที่มีร้อยละ หกจุดแปดสาม ค่ะสำหรับเหตุสำคัญที่สถานการณ์ความยากจนของเราปรับตัวดีขึ้นนะคะเป็นผลมาจากในช่วงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ รัฐบาลเนี่ยมีการดำเนินมาตรการเพื่อจะช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนั้นและโดยเฉพาะกับกลุ่มคนยากจนแล้วก็กลุ่มที่มีรายได้น้อยค่ะ ตอนนี้ก็ลุ้นพ้นกันแล้วค่ะ ใครที่ลงทะเบียนกันไว้เดือนมกราคมนี้นะคะ
อืม ครับ
ทางรัฐก็จะทยอยประกาศรายชื่อนะคะ ใครว่าใครที่ว่ารอฟังพ้นแล้วประกาศผ่านไม่พี่เบาเกลี้ยงก็ไปยืนยันตัวตนและที่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารธกสแต่ว่าใครที่ว่าไม่ผ่านสมมตินะ
อืม ครับ
ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยฉันนายอีผ่านนะอ่าก็ยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ
ครับ อ่ะติดตามกันนะ